สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับรายละเอียดของ การใช้รีโมทกุญแจรถยนต์แบบนี้นะครับก็เจ้ากุญแจรีโมทนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับสตาร์ทแล้วก็ปลดล็อกประตูนะครับก็สำหรับท่านที่ใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับถ่านที่อยู่ด้านในกุญแจรีโมทเนี่ยมันก็จะหมดนะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนสำหรับจ่าโดนมาแล้วครับไปเปลี่ยนที่ศูนย์เลยครับก็เมื่อไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ทำไมล่ะครับราคาแพงมากเลยครับเมื่อเปลี่ยนแค่ถ่านก็ตกก้อนละ 500-600 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดก็มีวิธีง่ายนะครับเราซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองนะครับก็สำหรับวิธีการเดี๋ยวเราไปรับชมเพื่อไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับที่เราต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ สำหรับถ่านนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับไปซื้อแบบเป็นแผงนี้มาเลยครับถ้าเราไปซื้อในเซเว่นเนี่ยมันตกก้อนละ50 บาทนะครับอันนี้เป็นถ่านพานาโซนิกของ ที่ไปซื้อมาเนี่ยไปเจอที่ตลาดนัดครับเนี่ยทั้งแผงเนี่ย100 บาท5ก้อนก็ตกก้อนละ20 บาทนะครับก็ ใช้งาน ได้นานครับสำหรับก้อนหนึ่งเนี่ยครับเราก็ไปซื้อมาเลยครับ ถ้าใครไม่มีก็ซื้อแถวตามเซเว่นได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นถ่านนี้ครับ ถ่านพานาโซนิกอย่างนี้สำหรับขั้นตอน นะครับแกะรีโมทรถยนต์ไม่ยากเลยครับเนี่ยครับสำหรับรีโมทแบบนี้นะครับเนี่ยด้านหลังจะมีปุ่มสวิตช์นี้ ที่ล็อกไว้เนี่ยครับตรงนี้เห็นไหมครับมันล็อกไว้เราก็ดันครับแล้วก็ดึงตรงนี้ออกนี่นะครับ เพียงแค่นี้นะครับดึงตัวนี้ออกมานะครับเสร็จแล้วด้านในตรงนี้ จะมีตัว บากนะครับเราใช้เหรียญนะครับเหรียญบางๆเนี่ยครับเอาเข้าไปตรง รอยบากตรงนี้นะครับแค่บิดเนี่ยครับเนี่ยบิดเนี่ยปลดล็อกมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้ครับ ก็ด้านในก็จะมีนี่ครับ ถ่านรุ่นเดียวกันเลย นี่นะครับ เราซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ3 โวลต์นะครับแล้วถ่านนาฬิกาเนี่ยนะฮะ เราก็เอาก้อนเก่าออกครับ เนี่ยแกะเอาก้อนเก่าออกแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนก้อนใหม่ใส่เข้าไป เนี่ยครับ เนี่ยตะกี้มีไฟแวบขึ้นมาเลยครับเพราะถ่านก้อนเดิมหมดไปแล้วเนี่ยนะ เนี่ยครับก็ใส่ไปล็อกนี้สำหรับวิธีการใส่นะครับก็ ปิดฝากลับมาเนี่ยนะครับ เนี่ย ฝากลับมาแล้วก็กดลงไปเนี่ยครับ เนี่ยกดลงไปแค่นี้ นะครับเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใส่ กุญแจเนี่ยครับเข้าไปตามร่องเดิม ใส่กุญแจเข้าไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่ เนี่ยแค่นี้นะครับเพียงแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับไม่ต้องไปเสียเงินไปเสียที่ศูนย์นะครับในราคาที่แพงก็ฝากเอามา แชร์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพราะยุคนี้ ยุคลุงต้องประหยัดครับในสิ่งไหนประหยัดได้ก็ประหยัดก็เพียงแค่ซื้อถ่านมาไว้ก็อย่างนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ใช้รีโมทรุ่นแบบนี้นะครับยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ